น้าบ่าวเพิ่นมาหากิน เดี๋ยวสิ
มันหนีบ
โคก่อนทุกคน เนื้อนี่ เอาเนื้อลงไป ก็ครึ่งหม้อทุกคนในมื้อนี้ หรือนั่นถ้วยนี่
กลางเว้นเยอะมาไว้กัน เว้นนะกลางเว้นนะ
อีน่ายนะ
ครับทักทายสบายดีทุกคน วันนี้ได้อาหารดีทุกคนเลย
กิน
ขาเห็นนะ
กินได้เลยจ้ะไปกินได้เลย
เดี๋ยวคนว่าเพิ่นจะโค ลุงเขาจะได้ไปกิน
อืม อืม
แบ่งโคได้แบ่งมกเอาแบ่ง โอ้ยเห็นแต่แบ่งโคแล้วมันก็หมดแล้ว แล้วก็
ใส่ในครูมัน
ลุงเขาจะไปกิน
คือว่าแบ่งให้เขาเนี่ย
ได้ยังเขาเนาะ
แบ่งเป็น
แบ่งดิบนี่บ่
ต้นหรือบ่
นี่ก็ไปเฮ้อสิขาหนึ่งเฮ้อนี่ขา
อืม
มันมีตัวขาเดียวนะ
เราได้ขาเดียวได้
ขาเดียวนี่นะ
ที่เรื่องนุ่งดิ นุ่งแล้วนุ่งออกให้เขา
เอาหนุ่มกับ
แบ่งเอานุ่งกับแบ่งนะ
เฮาก็มีกินเฮา
เห็นตัวใหญ่ตัวนี้นะครับใช่ไหม
แบ่งก็ไอ้คนซี
เลย
กินข้าวมันยังมีที่จะว่าที่เขาบอกว่าถามว่าแบ่เฮาว่าสปีโทรมาถาม
ตัวประมาณ3โลทุกคนเบิ่งจากตีนมันประมาณ3โล
นำให้
ตัวเห็น
ได้บึ้งมันไม่ถึงมาเอา
อันนั้นเรียกขี่รถใหญ่มาโค
อาหารดีนะเพิ่น น้าบ่าวเพิ่นเอามาทุกคน
หีโมหีโม
น้าบ่าวเพิ่นมาหากิน
<laughs>
เดี๋ยวสิ
มันหนีบ
โคก่อนทุกคน
เออมันหนีบ
ต้องเห็นตัวใหญ่เลยนี่สันคอมัน หนังกรอบเลยเนาะ
มันมีมันนอนเลยเนาะ กลางเว้น
เออนอนอะไรมันมีนอน หนูเขาก็มีกินน้ำเก้า นะ มาชุมเนี่ยพอหนูเขาเพิ่นก็มีกิน
มีกินบ่
ตัดเป็นต้น
ตัดในนั้นแหละ
เอ็ดนะเอา
อ่ะ
เออตัดครึ่งให้ แต่ก็ไปกินกับแม่นหานี่บอกว่าหมู กลางเป็นได้
ที่เรื่องถุงยางกัน
เจ้า ไปเลย ไปเลย ส่วนนี้
พอเลยเนาะ
นี่พอได้อันนั้นนะ
อ่ะ
หนูได้เป็นอะไร
เขาไม่กินนะหนู
เขาจะมากิน
ห้านะกะ เอาเฮิรน เขาอันสาวพุทธสกง เล่นโผรอบอู้กิตาหายเขาคือกิน
ก็กลัวเมาเลยหนุ่มหวานเมา
แล้วก็กินเสนมเคยย้าไม่กินหรอก
จังแล้วปีมึง
นี่อยากจะยันเมา
มากแต่ผู้มาก ว่าเขากินได้กินง่ายเขาเท่านั้นสิอ่อน
เยอะเลย
มันเลยว่าย่างแม่ออนไลน์แล้ว
หนังกระดูกแข็ง
ทำไม่รู้มันคือในวันนี้เลยที่เดินดัง เดินเห็น
คั่วเอาทุกคนเลยคั่วคือมันนั้นนะเครื่องในมันนี่นี่นี่ อีแม่สิมกหรือสิโคเดี๋ยวนี้นะตกลงนี่นะ
เอาของเขาโคกับโคเลย
อ่ะโดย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 
อยู่เบาผู้หนึงผู้จะเอ็ดอันหนึ่งผู้หนึงผู้จะเอ็ดอันหนึ่ง ทั้งยกโคยกมก
โคโคหมดแล้ว แม่นั่งน้อยได้กิน กบบ่ ไข่กิน ไม่ได้ อาโคโคหมดแล้วแหละเขา
สโมยังท่านได้กินเนี่ยทุกคนสัตว์ป่านี่นะเพราะว่ายังคลั่ม
ยังแล้ว อุ่นเฮอแล้ว
ต้มไข่สมูนะมอน
สโมต้มไข่
เช้าไข่ซอยไข่แรงไข่
อืม ตื่มวิตามิน แล้วอุ่นบ่นี่ข้าวอันนี้นะ
บ่
มาแล้วยายว่าอุ่นไว้ยายมันบูด มันบูดแล้วเนาะ
ไม่ได้แต่กินลูกไม้ตัวได้กันแล้วเนาะยามนี้ยามลูกไม้ลาย
อืม
มันอุกงานกินเอาอย่างเงี้ย
เจ้าเงินให้มันแล้ว
เอาเถอะละ
อยู่รอดๆแลดๆไปมาอยู่เฮ้ย
มันจะได้เงินมันลืมเอาเงินคือว่าจุ่ม
ตัวสีนี้ทุกคน งามเลยนะทุกคน สีคั่วเอาทุกคนนะ
ไปบนห้วยกันหน้าไปปีกันหน้า
นี่ฟังมันใหญ่
ที่เลิกปีมาเนาะ อ่า แล้วข้าวไปเพื่อนเอามาเนี่ย โอ้ย
นั้น เนาะ มันหา
ก็ได้ว่าทางลงกองนั่น
ก้าแถวนี้
ตกเนาะทุกคนเนาะเก็บเอาทุกคน
โอ้ยเชื่อนะ
เสียดายของก็มัน ไปหาก้านี่ก็มืดคืนมืดตาเลือบผู้ได้เห็นนี่
ลงมาแล้วแม่แม่
แต่ว่าข้อนี่บ่ค่อยได้เห็นนี่ค่อยบ่มักไปกลางคืนค่อยย้านเยี่ยมงู
แล้วสิอันน่ะ ห้างนี้มายื้อเอา
เอาครั้ง ครั้ง ลงหลายพอดีมันลุ้นไป
ไก่ก็เป็น เขาโก้แล้วมัน เออมันใหญ่ เอาอ้อย
มันเด้เนาะยามนี้เนาะ เบิ่งหุ่นท่อมามันหมดบ่
แต่แล้วตัวเป็นเซอร์เฮ้ย
มันสิไปเอามาอีกสิไปเอา
นอนเบาะนุ่มๆนะลูก เข้าใจสาวยี่เด้อ
แม่น้องแต่ละเสา
เข้าใจสาวยี่เด้อ ชื่อเบาะนุ่มเฮอล่ะ กูลาไว้ก่อน มันกินนมผ้า แค่หนุ่มเชียว
เนื้อเห็นหอม
เยอะเลย
ๆกินบ่เฮ้ย
เยอะ เรากินได้
ย่านนะ
ขั้นที่เพื่อนจะกินได้เลยพี่ซิ ย่านได้เลยอย่า อดอ้าเราดูเนาะ
โตกระทาแม่โต
ดูนะ ไม่พาเขากินได้ นอนท่าแม่นะดูเด้อ แม่เห็ดเบะก่อนเด้อส่งนมไว้เถอะเด้อ โตนเอ้ย มันมี
คือไข่
ไปเด้ นี่นั่น
เอาให้ตึงมือแล้วบ่ายเห็นแล้ว ฮะแฮะละเด้
ตกแล้วเนาะผมนะ โอ้ย หายเด้ หายก่อนเด้ นอนทายแม่อยู่นี่แม่ต้มนมต้มน้ำเอ็ดนมให้ลูกก่อน นอนทาเด้อ ตกอีกแล้ว โอ้โหแพง ไอ้ดูดก็บ่ได้ดูดนะลูก แม่เอ็ดเลือดเห่า มันหายเลยนะมันได้ติดได้หรอมันก็ติดมั่มเลย ติดมั่มมั่มเลย แม่ ติดมั่มแม่ก็มั่ม ติดมั่มพออีก มั่มพอมั่มลูก ให้ได้ มันต้นหินที่โบ๊ะเลย โอ้ย ตัวนี้นะเปิ้ลมาเฮ้ย ไม่ได้เปิ้ลแหละ
หืม
ตัวเอสไว้ใส่ในนี้นะ
เอาเฮาเอานุงไปแล้วเฮาก็พาด ไม่เอาหน้ากระท่ามือพร้อมเฮาพุ่นเลย ไปสวายก่อนเอามือขี่ไปลงหน้าตะเกอ เพราะว่ามันนี่จะได้ปิ้งเฮ้ออันนั้นบ่ใช่เฮกาวะ จงไว้แน่นุ เธอจะปิ้งน้ำลายแล้วโคกะ แต่เฮาก็กินเท่าเลยสักสองสามสองสามคนนี่แต่เฮา ก็มันละเมิด
เขาก็เหมือนกันแม่สิอ้อนอีหยัง
เอากับพนะหลายปะนะนะกระดูกมาอีก ตัวนี้ก็ปลาไปเฮ้อเราปิ้งเฮ้อนะ ไปชอบไปล่ะ ทอดย่าไปโรงเรียนแล้วเฮ้ย
ลากกินแล้วว่าจะเข้านะ นั่นนะ เอาเว้นมาโหนนี่นะป้านั่นนี่พัดเงานี่ บ้านที่ต้นต้นนี้ สอนสอนกันบ้าน มาลายแล้วก็ตุ้ย
ทาจะมากับทาชุด ที่เหลือบ้าง
ที่จะหา
มันอยู่เอาเหอะ
ไหวแล้วจะวาวแล้วเสร็จ
อยู่เอาเลย
ทำหน้าที่ อาหารเป็นเชฟอีกแล้วทุกคนเลย เนื้อนี่เอาเนื้อลงไป ก็ขึงหม้อทุกคนนี่ บ่ได้หลายเลยนี่นะเพราะว่าแบ่งให้หลายคืนเนี่ยทุกคน เฮ้ยแม่อุ้มมันนะโม
นี่บอก เจ็บไปดิ้นนี่บอก
โตมาเอ็ดนี่นะเฮา
เงินเจ็บไปดิ้นนี่บอก
ถ่ายคลิปเพื่อสโมทุกคนเลยถ่ายไว้ถ่ายไว้นะเพราะว่า
เจ็บไปดิ้นบอก ลงเจ็บ
มันค่อย
รักบอก
หาสบายสโมคน งานลูกเด้มีแต่บ่มอนได้ถ่ายเฮอทุกคนเลย บ่มอนบ่ได้ถ่ายก็บ่ได้ลง
คือมี
บอกเลยแต่ถ่ายคลิป
โง่
ทำอย่างเงี้ยทำมันอยู่อยู่มันเข้าก็ไม่ได้กิน
นี่ไปเด้อ
เข้า
เด้อมัน
อันนี้ข่าทุกคนข่าตะไคร้
เด้อ เด้อเด้อ
ใบมะกรูดนี่
บางคนเป็นแต่มือแท้ แม่นี้ผู้เดียวจะมัวอยู่บ่ให้เลยเด้อ
น่า
ตกมาทุกคน
เจ้าจับหัวขั้น
ไปเด้อ
อ้อมเด้ แม่ปาดอีห้อง
เอาเขายากินแล้วมันถ้ากินนี่สิ
ย่างแล้ว
ตัวทุกคนมีขั่วเห็นนะมันนี่
มาจังไข่คือกันน้ำมันนั้นยาอ้อแล้วก็สะก้อน แต่ว่าจะเอ็ดไม่ถูกอีแล้วเลยเนาะ
แล้วไปเลยเบิ่งทางนั้นเนี่ยเบิ่งก่อนเดี๋ยวอันนั้นน่ะมี
ทั้งเข่งเก้าทั้งเข่งเก้าทั้งพงกุ้งให้คนเลย ไปเมื่อนี้จะเอามากระถิ่นมากก็ ถิ่นแก่มันเป็นโง่ดีเนาะ
เออ ก็ก่อน้อยนั่นบอกมันนี่แล้วมันเห่มาแล้วตุ่มนะจักแฟนดงไปเถอะ
แฟนดงยังเต็กแล้ว
ทุกคน หอมอะไรทุกคน
เอาไปเอวแล้วก็ มันจะลาบนะ โง่ห้าหนึ่งฉันเอาเข้ามาแล้วก็โกง
เขามาไปเห็นเลย
นั่นแหละว่าไม่ทันได้คือที่เอาเข้ามา
นี่ใช้บอก ถ้าเดี๋ยวเอามาผมจะเอามา
เนาะพระเจ้าทำมันลงมาเอง
เช้ามันลงมาเองคนเล็กออกมา จ้ะ
งามได้พอสุดสาวสู้ก็ต้องติดไหม เอาโทษโทษมาเดียวแล้วก็เบิ้ง อย่าง ยังไปอยู่บ้านดุง ลูกสามคนผู้ชายนะผู้หนึ่งไม่ยิ่งโต ยาให้แล้วล่ะเอาไปเฮ้ยยาเบิ่งยาว่ากูไม่แอ่นนะกูให้อยู่ เวลาว่าเอาเดียวแล้วจะป้าเดียวเลยนะ มันละหานบ่ป้าดอก เอาก็บ่ป้าดอก อ่านมาเฮ้ยยา
ชิมก่อนทุกคนเลย แซ่บ ทำไมตักคู่เห็นกันทุกคน
มันคือนอนกลางเว้นเยอะมาแล้วกัน
เลยนั่นโชยนี่
เว้นกลางเว้น
อีได้นะ
ตักหลาย
กินดูได้
ตักแล้ว
พอ
ง่าย
แหละเต็มถ้วยแล้วแหละ
อีพ่อไปกินหัตให้ได้เนาะ
อีพ่อกินอยู่นี่แหละ
ซ้ำอีหมอยแล้วได้
ว่านนี่นะกันไปเดินมาเนี่ย
กินอิ่มแล้วก็อิ่มแล้ว
มาสุโอ๊ยสวยจู่จะข้าวแล้ว
โอเคเนาะ
พอมา
กันก็เลยเอามานั้นเอามาแบบ
กินแล้วแหละตัวก็ชิมเบิ้ง
กัน เอ็ดกินนะ
หอมแล้วเมื่อกี้
กินแล้วได้หอมแล้ว
ตรงนี้จะหมอย เราเลยทุ่มไม่ยินน้อง
บ้านนี่นะ
แต่ห้าวแล้วยังท้อแม่ ตัวมีเคยห้าวแล้วมีห้าว
พี่ว่าแม่ดำแล้วมันมีห้าวนะ
เดี๋ยวลูกกินข้าวไหมเด้อ
ไม่ดำแต่มันคือห้าว
มากินข้าวทุกคน
ไอ้พวกกินก็จะ
กินอันนี้แหละ
กินเนาะ
กินอันนี้แหละ
ชิมมึงล่ะ
แม้นเบาหอมกลิ่นหอมนะเฮากินเหรอ
เยอะนะ
น้ำ
กลิ่นคิวนะเฮาย่า หอมไหมนะ หอมห่าน
นั่นแหละเขาบอกเห็นอยู่พุ่น เห็นกลิ่นหอมเขากินเห็นเหม็นนะย่า
สลิดนี่เพื่อนเห็นนะ เยอะหอมถึงมันก็เยอะหอมผู้อันได้กลิ่นเนาะ
ได้นะ กูอยู่หายแล้วถึงยาเหือนแห้งปะ
แห้งอ่านหัวจำบิง ตามแห้ง
น้ำก่อน น้ำพอจอก
ป้าคนทำบินไม่ได้เลย
กินเถื่อละจอกหนึ่งเถื่อละจอกหนึ่ง
นี่น้ำแดงมันไหล
เขาเลยป้านดีพอ
อ่ะก็เลยปั้น
เป็นหรือ
กินไหม น่ากินสตอนแซ่บบ่ โคเห็นครั้งแรกนะ
ไปแล้วนะ
อืม
แซ่บบ่โคเห็นครั้งแรกนะ
ครับ
แซ่บเนาะ มือยังบ่แม่เจอแล้ว
เดี๋ยว
มือกินโคเห็นแล้ว
น่ายังได้ทำให้ดู